นำหม้อหรือกระทะตั้งเตา แล้วนำพริกแกงลงไป ตามด้วยหมูสามชั้น หั่นพอดีคำ เราจะผัดพริกแกงกับหมูสามชั้น ให้มีความสุกก่อนนะครับ ให้มีกลิ่นหอมขึ้นมาเลย ให้เครื่องเทศออกกลิ่นหอมอโรมา ได้แล้วเติมเป็นน้ำล้างครกลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ ใส่น้ำประมาณ 800 ถึง 1,000 ml เราจะให้แกงผักหวานของเราออกแบบเข้มข้นเข้มข้นนิดนึงนะครับ ปรุงรสชาติด้วยผงชูรสประมาณครึ่งช้อนชา หรือว่าตามชอบ ตามด้วยผงปรุงรสครึ่งถึง 1 ช้อนชา ตามด้วยน้ำปลา 1-2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า 2 ช้อนโต๊ะ รสชาติสามารถเพิ่มเติมได้ตามชอบ คนให้รสชาติเข้ากันนิดนึง ได้แล้วปิดฝาต้มต่อ 25-30 นาที ต้มผ่านมา 30 นาที หมูสามชั้นสุกได้ที่ รสชาตินัวอร่อยลงตัว เติมเป็นผักหวานลงไปนะครับ ตามด้วยพริกขี้หนูสดลงไปได้ตามชอบ วันนี้ใช้เป็นพริกกะเหรี่ยง แล้วก็คนผักหวานกดลงไปให้จมน้ำอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องต้มผักหวานให้สุกมากจนเกินไป ให้ผักหวานยังคงความสดความกรอบอยู่นะครับ เท่านี้แกงผักหวานนัวๆหอมๆอร่อยๆของเราก็ได้แล้วนะครับ ตักเสิร์ฟลงชามพร้อมรับประทาน